สี่ประตูออโต้คันนี้หล่อจัด หนึ่งจุดเก้า Highlander Z Passive ปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงิน โอ้ สีโคตรเนียนเลย เงาฉ่ำไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งกระจังหน้าโครเมียม โลโก้สู่สีแดง ยางดีเซนติล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด off ศูนย์เลเซอร์แดงน็อตเลสีน้ำเงินกระจกมองข้างโครเมียม มีไฟเลี้ยวมือเปิด สี่ บานโครเมียม บันไดขึ้นลงซ้ายขวาระบบห้ามเบรกได้มาดิคู่หน้าข้างหลังเป็นดำฝาท้าย อย่างว้าวเลยนะครับ มีกล้องมองหลังบินให้ตรงนี้มือเปิดโครเมียม Z Passive ตรงรุ่นไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน สีเต็มที่ภายในคันนี้ออปชั่นโคตรครบ หกหมื่นสี่พัน กิโลไมล์แท้ๆ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัว มีระบบ auto stop พวงมาลัย multifunction cruise control entertainment คอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอย แอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่ง จอ ดี วี ดี Kenwood Air Auto เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตสามารถจอดแปะได้ พร้อม shift lock เบาะหนังสีดำ ทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วย ห้องเครื่องคันนี้อย่างเนียนแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับคานเดิมเพจเดิม มอกอยู่ครบ ปั๊มเบรก เอ บี เอส รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง หม้อน้ำปีเนียมพัดลมใบพัดไฟฟ้า สองตัวความร้อนน้ำดันหมดห่วงผ่อน หนึ่งหมื่น ตลอดสัญญา หก ปี จัดไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลุย